โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม linerangers นะครับในหัวข้อคอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะเป็น แนะนำการจัดทีมยังไงให้ประหยัดงบที่สุดนะครับโดยที่จะเป็นการของสายฟรีนะที่ไม่ใช่สายเติมนะครับหรือจะเป็นเติมนิดหน่อยก็ได้นะ ก็ในวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็คือว่าจัดทีมยังไงให้ใช้ได้ยาวนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดเพิ่มหรืออะไรนะแบบสมมุติเราเปิดเดือนนี้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรเท่าไหร่นะครับ โดย ID ยกตัวอย่างในวันนี้ครับก็คือ ID มันจะนับเป็น ID 3 หรือ ID ที่4 ID พิเศษของผมนะครับเพราะผมไม่ใช่เจ้าของ ID นะแต่ผมเล่นมาตั้งแต่ที่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็จะถือว่าเป็นยกตัวอย่างให้ได้แล้วกันเนาะว่าผมก็เหมือนเป็นเจ้าของ ID คนนึงแล้วกัน ก็ การจัดทีมให้ประหยัดนะครับเราก็จะต้องเริ่มจากการที่ควรที่จะหา Ranger ตัวหลักให้ได้นะครับประมาณ 1-2 ตัวนะที่เป็นตัวที่จะแบกทีมไปเรื่อยๆนะครับในระยะยาวนะแล้วก็สามารถเก็บ ruby ได้ยาวๆนะโดยใน ID ของผมนั้นก็จะเป็นทางด้านของตัวเมกุมินนะครับที่ผมเปิดมาทีเดียวแล้วก็ยังใช้มายาวๆนะครับยังใช้ได้ต่อไปนะ ก็เลยไม่ต้องห่วงว่าเราจะขาด damage ธาตุไฟนะเว้นแต่จะโดน nerf นะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่โดนนะครับก็ทำให้ ผมก็ไม่ต้องไปเปิดใหม่เรื่อยๆนะ ผมก็เลยข้ามเดือนธาตุไฟมาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ต้องการนะ ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวแทงนะครับที่ผมจะให้นำไปรับลำดับ2นะก็คือผมก็จะใช้เป็นอนุบิสนะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเกียร์ยังไม่ค่อยดีนะรอปีใหม่นะครับผมจะเปิดหาเกียร์ที่มีช่องกลางกับช่องท้ายนะให้มันมีหลบมีต้านเยอะกว่านี้เพราะตอนนี้มันบางแปะเลยนะครับ ก็ตัวถัดไปนะครับจะเป็นตัว support ตัวที่2นะครับไม่ใช่ตัว damage นะตัว support ตัวที่2ของผมก็ตอนนี้ที่ผมมีนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้นะซึ่งผมควรจะปั้น max นะเพราะว่า skill 2ของมันมันมี buff heal นะครับแล้วก็ heal ลึกด้วยนะทำให้เราก็จะมีประโยชน์ในการ ยืนมากขึ้นนะ แล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นทางด้านของตัวที่เอามาเสริมทีมนะครับอย่างเช่นพวก damage หรือตัวแท้ง ในทีมควรมีอย่างน้อยประมาณ 2-3 ตัวนะจะทำให้ทีมเรายืนง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ผมที่ในทีมผมก็มีอยู่3ตัวนะครับก็มีทางด้านของอควานะ มีทางด้านของอดูบิสนะครับแล้วก็มีทางด้านของไอ้มูนักไอ้บาวนักเต้นนะบาวไอดอลนะ ซึ่งถามว่ามันใช้ดีไหมไอ้ตัวบาวไอดอลมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่มันเอามายืนได้นะแถม skill มันก็มี skill ไม่ทำให้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะทำให้ เราอาจจะมายืนได้ดีขึ้นบวกผนวกกับ combo ของไอ้ตัวนี้นะทำให้มันฮิวเลือดก็อาจจะล้มยากหน่อยนะ ส่วนอย่างอื่นนั่นก็คือ damage แสงมืดนะครับซึ่ง ไอ้ damage แสงมืดเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราดวงไม่ดีจริงๆเราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเรา คิดว่าเราดวงดีพอนะแบบเก็บตั๋วไปสัก 300-400 อันหรือ500ไปเลยนะ ซึ่งที่ผม ได้ไอ้ตัวนี้มาผมว่าได้เปิดจากกาชาตัวกาชานะผมเปิดจากไอ้กิจกรรมครบรอบ10 ปีนะได้ไอ้อนุบิสมานะก็เลยได้ไอ้ตัวนี้มาแล้วก็เลยปั้น max นะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คล้ายๆกันครับก็เปิดมาสุ่มมาเรื่อยๆก็เปิดได้มานะหยิบมานะจากกิจกรรมสุ่มกาชาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้สุ่มได้นะครับประมาณเกือบ100 กว่าตัวนะได้มานะซึ่งได้ combo เอามาทำ combo นาฬิกานะครับ แล้วก็ถ้าหากจะเป็น ID ที่คิดว่าดวงไม่ดีนะครับก็ใช้ combo ที่เปิดได้นะครับไม่ต้อง combo ตามคนอื่นนะ สมมุติเราอยากเล่น combo อะไรแล้วก็ค่อยๆหาตัวไปเรื่อยนะครับอย่างของผมน่าจะเป็น ID นี้จะเป็น combo นาฬิกานะซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ6ตัวนะเอ้ย5ตัวหรือ6ตัว มี1แอร์ลูเดียส1ฟิต2อควา3เมโกมิน4เอนโทนี5นะ ซึ่งตอนนี้ก็มี5ตัวครับมันก็ยังใช้ดีอยู่นะ แล้วก็ ถ้าหากมีครบทุกอย่างแล้วก็ค่อยเก็บ ruby หาตัวมาเสริมทีมนะครับเนี่ยหรือไม่ก็ใช้ตั๋วกาชานะส่วนเพชรแล้วก็ไปใช้กับเกียร์นะครับซึ่งเดือนที่แล้วผมก็เปิดได้แต่อันนี้นะประมาณ400 ruby ก็ได้มาหนึ่งนะ ก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับอันนี้ผมก็เปิดได้นะใช้ประมาณ400 ruby เหมือนกัน ก็จะถ้าข้ามปีไปแล้วผมก็จะเริ่มวางแผนเก็บ ruby ID นี้ใหม่นะเพราะว่ามันตัวตอนนี้มันก็อยู่กับที่นะคงที่และก็สามารถใช้ได้ยาวนะเหลือแต่หา damage มืดหรือตัวป่วนมืดนะมาเสริมทีมนิดหน่อย แล้วก็ถามว่ามัน ID นี้จบลีกอะไรก็เพชร2ถึงเพชร1นะแล้วแต่เดือนแล้วแต่อาทิตย์นะครับว่าวันไหนขยันหรือไม่ขยันหรือลีกเฟ้อหรือไม่เฟ้อนะ เหลือแต่ตอนนี้เหลือแต่หาเกียร์ดีๆมา อัพทีมนะครับหรือไม่ก็หากบมาเพิ่มพวกนี้เป็น9ดาว max นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ ดีขนาดนั้นนะไอ้พวกนี้9ดาว max แต่ผมก็อาจจะหาอัปเกรดธาตุให้รูเดียนนะรอดูเดือนธันวานะครับว่าจะมีตัวอัปเกรดธาตุไม้ไหมเพราะว่าเดือนที่แล้วผมว่าจะหาอัปเกรดธาตุไม้นะครับแต่มันไม่มีนะผมก็เลย สุ่มๆได้มานะเป็นไอ้โดเรนอนมาชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ ถ้าสมมติผมได้โดเรนอนไม้ผมก็จะไม่ให้รูเดียนนะครับแต่ผมไม่ได้นะเลยมาใส่ตัวนี้แทน เอามาผลักนะ ส่วน เดือนนี้มันมีโดนแน่นอนนะครับแต่เป็นโดนแน่นอนใหม่นะซึ่งมันออกไปแล้วมันน่าจะกลับไปวนขายใหม่นะ ผมก็จะไม่เปิดอะไรเดือนนี้นะเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตัวยืนผมก็มีแล้วผมก็เลยไม่อยากจะเปิดเพิ่ม ก็หลักๆการจัดทีมประหยัดแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ใช้มาทีมแบบนี้มาประมาณเดือนกว่าๆเดือนสองเดือนแล้วนานๆทีจึงจะเปลี่ยนตำแหน่งนะไอ้ตัวที่มึงมาเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ ไอ้ตัวเทนการเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนตอนเดือนที่แล้วนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจใช้ตัวบินนะเพราะว่ามีคนบอกว่าใช้ตัวบินมันไม่ค่อยมีฝีมืออะไรผมก็เลยเอามาแทนนิดหน่อยนะ แต่ถ้าหากผมได้วินดุมาผมก็จะเอามาแทนตัวนี้นะหรือไม่ก็เอมิเลียนะครับเพราะว่ามันไต่ลีกง่ายกว่านะก็เลยจะดีมีประโยชน์กว่าเยอะนะ พูดไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปลอง PVP ด้วยกัน ก็ตอนนี้ก็อยู่ทอง2นะครับก็ทีมป้องกันก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับปกตินะ ส่วนใหญ่ที่ผมจะแพ้ก็จะแพ้ทีมตัวบินนะกับตัวที่มี damage หนักๆนะครับเห็นไหม พวกผมจะแพ้ทีมนี้จะแพ้ตัวที่มีบาล็อกนะครับเพราะว่าไซ damage มืดไม่มีกันนะมีไม่ก็ตัวนี้นะ ดูดิทีมเขาโหดมากนะ PP นะ เห็นไหมมีบาล็อก ส่วนทีมที่ผมชนะก็จะเป็นทีมส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมที่ มีแบบจัดเกียร์แปลกๆหรืออะไรแปลกๆนะมันก็เป็นเรื่องปกติของลีกนะครับ ทีมนี้เขาก็ใส่เกียร์ผิด ไม่ผิดนะแต่ก็ไม่ได้ถูกนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะแพ้เพราะมีบาวไม่สิ อันนี้น่าจะแพ้เพราะสู้ตัวพื้นไม่ไหวนะ อันนี้ก็แพ้เพราะบอสมืดนะ กับบาวล็อกนะ เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวทีมป้องกันผมเปลี่ยนยังเนี่ย ทีมป้องกันผมยังใช้ตัวบินอยู่เลย แต่ผมจะถอดเปลี่ยนเอาตัวบินออกนะ ถึงมันจะมีประโยชน์นะครับแต่ ทีมก็ต้องมีหมุนเวียนกันไปนะ ตอนนี้ผมมีกบก้าดาวอยู่ตัวหนึ่งนะผมจะเก็บให้ได้สัก ครบก่อนค่อยคิดปั้นตัวหนึ่งนะ ทีมแบบนี้ผมแพ้นะครับผมสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้นะ เนี่ยผมแพ้พวก บอสมืดกับบาวมืดนะครับ กับบาวแสงด้วยนะ เดี๋ยวผมจะคัดทีมตีหน่อย อันนี้แพ้นะ อ่ะลองวัดทีมนี้ดู ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหมแต่ลองดูแล้วกัน คือช่วงนี้บอทเกมค่อนข้างโหดนะผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ทุกครั้งที่มีเสาธาตุไฟมาทีไรผมแพ้ตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ช่างนะไม่ว่าเกียร์เขาจะโหดหรือเขาจะกากนะบอทมันจะโหดแบบพิเศษเลยแต่บอททีมผมดันกากเลยผมไม่รู้เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่เกมมันก็แบบแปลกๆอย่างนี้แหละ ซึ่งก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มันก็เล่นได้เห็นไหม ถ้าแบบบอทฟลุกได้บอทไม่โหดก็จะถือว่าชนะดีไปนะแต่บางตานี่คือแบบเขาใส่เกียร์ผิดแบบผิดมากๆอ่ะแบบ บาวล็อกแทงเนี้ยผมยังแพ้เลยไม่รู้ทำไมนะ คือแบบบอทเกมนี้มันสุดยอดจริงๆแล้วก็ผมว่าก็น่าจะเก็บตัวกาชาไว้เปิดหา damage ข้ามหลังนะเพราะตอนนี้ผมมีแค่เทนกะตัวเดียวนะที่เป็นเทนกะคารูเดียสนะที่มี damage ข้ามหลังแบบแรงๆนะเพราะว่าไอ้ตัว Necromancer ผมก็ยังไม่ max นะมันก็เลยอยากจะเบาๆไป ก็ค่อยๆหานะ แล้วก็ว่าจะหาตัวยืนที่มี combo นาฬิกามาแทนไอ้นักเต้นเนี่ยนะครับผมเล่น combo นาฬิกานะมันโกงมากนะช่วงนี้ ก็ตาแรกก็ชนะมาได้นะครับ อ่ะทีมแบบนี้ อ่ะทีมแบบนี้ชนะนะอาจจะนะว่าเขาปั้นรูเดียนนะครับส่วนผมปั้น เมโกมินนะมันตัวมันชนะทางนะครับพร้อมเป็น damage ธาตุไฟนะแต่เมโกมินมันไม่ข้ามหลังนะประเด็นเห็นไหมโดนไปทีนึงขีดความสามารถเลย เริ่มละบอทเริ่มแบบ แล้วผมต้องกดเองอ่ะผมลองกดเองแล้วกัน ก็กดเองก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะแต่ก็เหมือนจะคงทีมขึ้นมาได้นะ ก็ผมก็ได้แต่ภาวนาให้เอาเสาไฟออกสักทีนะครับ เพราะผม เกลียดเสาไฟมากนะ บอทมันโหดแบบเวอร์วังเกินไปหน่อย ผมก็เลยไม่อยากจะเล่นเสาไฟเท่าไหร่ไอเสาไฟเนี่ยมันแบบ ยังไงดีอะบอทมันแบบ เกินเบอร์มากนะครับ มันตีแรงไม่พอมันถึกมากๆครับ บางตัวนี่ไม่ใช่ธาตุไฟซ้ำมันเก่งเกินไปอะผมสู้ไม่ค่อยได้นะ ผมก็เลยอยากสนับสนุนให้เกม nerf บอทนะครับ ไม่ต้อง nerf ตัวละครนะ nerf บอทอย่างเดียวเลย เอาแบบให้บอทมันกากๆไปเลยนะ ผม ยอมโดนแบบคนประณามก็ได้ว่าสนับสนุนให้เกมทำบอทกากนะ แต่บอทมันโหดเกินจริงๆอะ แต่เสาไฟก็มีประโยชน์นึงนะ มันสู้ตัวบินธาตุอื่นๆที่ไม่ใช่ธาตุไฟได้นะ มันก็เลยแบบเก่งกว่านิดหน่อย มีข้อดีบ้างแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียนี่คือบอทมันค่อนข้างที่จะโหดเกินเบอร์นะ แบบว่ามัน บางตัวนี่ มันโดน damage ที่โดนอัปเกรดธาตุไปแล้วมันยังไม่ตายนะบางตัวเนี่ย คือแบบมันแพ้ทางธาตุด้วยนะ มันโดนไปเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะ มันถึกมากๆนะครับ เกมมันก็ไม่แก้สักทีนะไอเนี้ยบางทีแบบตัวละครมัน bug อะ อันนี้ โอ้โห เถื่อนอยู่เหมือนกัน ผมไม่มี damage ไม้ไปฆ่าพี่ลองดูนะ damage ไม้ดีๆผมก็ยังไม่มีอัปเกรดธาตุนะ ก็ต้องรอกันไปก่อน จนกว่าจะได้อัปเกรดธาตุดีๆนะ ว่าจะเก็บ ruby ให้มันถึงสัก 3,000 นะ เอาอัปเกรดธาตุของธาตุไม้เนี่ย อาจจะมีโอกาสฟลุกได้ระหว่างทาง แต่ตอนนี้ แต่ว่าน่าจะได้ประมาณ 1,000 ruby นะ ในการ เอาไปเปิดช่วงปีใหม่ ช่วงคริสต์มาสนะ ตัวยืนเขายืนไม่ได้นะ แต่ตัวผมไม่มีตัว damage ไปฆ่าไอ้ตัว ไอ้ ชื่ออะไรอะ เฟรุน ไม่มีตัว damage ไปฆ่าเฟรุนนะ เนี่ยตัวบินเริ่มมาละแต่ผมต้องรีบปล่อยเมเลียนะ ให้มัน stun เอ้าโดนนาฬิกาอีก stun ได้นะ โอ้แพ้ตัวบินนะตอนนี้ มีแพ้มีชนะนะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ทีนี้ combo ตัดแร่นะ มีตัวบินแล้วผมไม่เอาดีกว่า ไม่ขอเสี่ยงกับตัวบิน อันนี้โปรหรือเปล่าเนี่ยทำไมเขาทอง2เร็วจัง นี่มันเพิ่ง ไม่กี่วันเองนะช่างมันเถอะ ตีๆไป ได้แต้มก็คือได้แต้มนะ ผมไม่สนว่าจะได้ยังไง มาดูกันว่าอาทิตย์นี้ผมจะดันขึ้นเพชร1ได้ไหมนะถ้า ขยันตี PVP กว่านี้นะผมจะตีเช้าเย็นละผมจะไม่ตีแค่ตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นอย่างเดียวนะผมไปลองตีเช้าเย็นดู มาดูว่ามันจะหลีกกันไปได้ไกลแค่ไหนนะ ว่ามันอยู่ลีกเดิมซ้ำมานานเกินไปแล้วมันจะไปอยู่ลีกเพชร1ให้เร็วที่สุดจะได้ หา ruby นะ มาพัฒนาทีมนะครับ ID สายฟรียิ่งหา ruby ได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ หาหนทางที่ได้ ruby เยอะนะยกเว้นการใช้โปรนะครับมันไม่ค่อยคุ้มถ้า ID โดนแบนนะ หาแบบใช้วิธีที่ถูกจริตนะในการ เอาไปดันลีกนะ ทองหนึ่งละ ก็สรุปผลวันนี้ก็ชนะไป3นะครับแล้วก็ชนะไป4แพ้1นะครับ5ตานะ ก็อีกวิธีหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับก็ถ้าว่างนะครับก็ลองมาหาพวกศักยภาพนะครับหาฟาร์มนะผมไม่ค่อยว่างนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ฟาร์มแต่ก็จะพยายามหาเวลาฟาร์มมากกว่านี้เห็นไหมดีนี้ผมก็เพิ่มแต่พลังโจมตีนะตัวยืนผมก็เพิ่มเลือดนะ คือมันก็แบบตรงสายเกินไปหน่อยแต่ หลักๆก็มีประมาณนี้นะ สรุปหัวข้อท้ายคลิปนะครับก็แนะนำหาเปิดตัวที่แบกทีมได้ยาวนะครับจะเป็นตัวแนะนำเป็นตัวแสงมืดนะ damage แสงมืดนะครับที่สามารถใช้ได้ยาวนะเพราะส่วนใหญ่แสงมืดจะไม่ค่อยโดน nerf เท่าไหร่นะจะเป็นพวกบาร็อกหรือพวกบอสมืดก็ได้นะครับที่ใช้ได้ยาวนะ แล้วก็ตัวยืนนะครับขอแนะนำเป็นตัวยืนที่ใช้ได้ยาวเหมือนกันนะผมใช้เป็นในตัวนี้นะก็ใช้มาจะปีละ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีไม่มีตัว ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็หาเก็บ ruby ตัวใช้กับ ตัวเปิดตัวนะครับ ruby ใช้เปิด เกียร์นะก็แล้วก็มีประมาณนี้นะหาตัวที่มี buff heal ด้วยก็ดีนะครับติดทีมนะแล้วก็ buff โลเยอะๆหน่อยสัก 2-3 ตัวขึ้นไปนะ ผมก็มีตัว buff โลประมาณ 3-4 ตัวนะ หลักๆคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปออกมาแนะนำไม่เยอะมากนะครับเป็นอะไรที่ผมรู้ผมก็ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียง